ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ลูกและสามีแต่งงานและอยู่ร่วมกันมาเป็นเวลา สี่สิบกว่าปี มีบุตรร่วมกัน เป็นชายหกหญิงหก สามีของลูกเป็นคนรักลูกรักครอบครัว มีความรับผิดชอบมีนิสัยชอบช่วยเหลือคนมาก เป็นคนปากดุ แต่ใจอ่อน เราทั้งสองชอบทำบุญมาก ไม่ว่าจะเป็นบุญทอดผ้าป่าทอดกฐิน ถวายภัตตาหาร โดยเฉพาะฤดูหนาวทำบ่อยคือ ถวายอังสะนี่เห็นไหมจ๊ะท่านเกิดมาสร้างบารมีแท้ๆเลย ทำชนิดเรียกว่าเดินสายทำบุญคือเดินทางไปถวายเดินทางไปถวายไปเช่นถวายภัตตาหารสังฆทานเครื่องกันหนาวทีเดียวหลายๆวัด ของหมดตรงไหนก็ซื้อที่นั่น พักค้างคืนที่จังหวัดนั้น แล้วเช้าตอนตีสามก็เดินทางไปทำบุญกันต่อ โดยแม่ครัวจะทำครัวกันในรถเลย ถึงวัดไหนก็จะแวะถวาย โดยไม่เลือกว่าจะเป็นวัดไหน พระก็ไม่รู้ว่าเราเน่ะเป็นใคร ลูกเรียนท่านว่าพอถวายเสร็จเรียนท่านว่าขอให้ท่านได้พรตามหลังกันแล้วกัน เราจะรีบไปข้างหน้าต่อ เดี๋ยวไม่ทันพระที่อื่นฉันเพล เพราะพระไทยสารจะฉันมื้อเดียว นี่ตะเวนไปถวายตามวัดอย่างเอออย่างนี้ก็ท่าเนอะ เราทุกคนสนุกสนานเบิกบานในการทำบุญมากค่ะ ถวายสังฆทานกันจนจำไม่ได้ว่ากี่วัด รู้แต่ว่าหลายวัดแต่ไม่รู้ว่าว่าวัดอะไรบ้าง จะว่าชื่ออะไรก็ไม่รู้ ทำบุญกันแบบไม่เลือกไม่เฉพาะเจาะจงเลย ยังงานวันเกิดของสามีของลูกทุกปี จะทำบุญเลี้ยงพระกันเอง หนึ่งร้อยกว่าองค์ทุกปี มีความสุขมาก เราเลี้ยงพระพระก็ให้พรเรา และเรายังให้คนที่ด้อยกว่าเราอีก ด้วยการแจกข้าวสารทุกปี ให้แก่คนยากจน อีกประการหนึ่ง เราทำบุญทุกศาสนา แม้แต่มุสลิมก็ทำตามสุเรา ศาสนาคริสต์ก็มี ทำมากน้อยแล้วแต่ศรัทธา เพราะศาสนาพุทธไม่ได้ห้ามไม่ให้ทำกับศาสนาอื่น แต่พวกเราก็ทำหลักคือศาสนาพุทธ นี่ก็เป็นความคิดของท่านนะจ๊ะ ส่วนบุญด้านสงเคราะห์โลก ลูกและสามีก็ทำมาพอสมควรค่ะคือ สนับสนุนด้วยการรักษาพระ ที่ป่วยไข้ แจกเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลตำรวจ ส่งเสริมอาชีพคือเอาเมล็ดพันธุ์พืชให้ชาวบ้านปลูก เอาข้าวสารไปแจก สามีลูกเริ่มป่วยเมื่อปีสองห้าสามสอง วันที่รู้ตัวว่าป่วย คือวันที่กำลังเดินทางไปต่างประเทศ ใกล้ๆนี้แหละ สามีมีอาการแน่น หายใจไม่ออก ก็โทรศัพท์หาลูกสาว ยกโทรศัพท์ โทรศัพท์ก็หลุดจากมือ คนขับรถก็เลี้ยวเข้าคลินิก จึงทราบว่าเป็นโรคหัวใจ ก็โทรเรียกรถพยาบาลจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ได้พบแพทย์ก็ทราบว่าเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือด จึงต้องเดินทางไปทำบายพาสที่อเมริกา โชคดีที่หัวใจไม่เป็นไร แต่มีไขมันอุดตันในเส้นเลือดสี่เส้น พอเสร็จจากการผ่าตัดก็รู้ว่ามีปัญหาเรื่องปอดอีก คือถุงลมโป่งพองเพราะสูบบุหรี่มาเยอะ แทบแย่ แทบประตูไม่รอด ลูกบนบานศาลกล่าวทุกที่ เรียกว่าพระมีกี่องค์ มีกี่วัดหรือหลวงพ่ออยู่ที่ไหนศาสนาไหนนิมนต์หมดให้มาช่วยสามี หลังจากนั้นอีกหกปีสามีก็เป็นเส้นเลือดโป่งพอง ก็ได้เดินทางไปผ่าตัดที่อเมริกาอีก คุณหมอแจ้งให้ทราบว่าสามีของลูกจะไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นอะไร ไม่เคยยุ่ง ไม่เคยทำอะไรเลย คือพ่อบ้านสามีนี่ ไม่เคยรับรู้อะไรทั้งสิ้น ลูกนี่แหละรับรู้ และรับผิดชอบ ดูแลสามีทุกอย่างโอ้โหในปรนนิบัติ สามีประดุจเทวดาเลยเอายาให้สามี สามีก็ไม่ถามว่ายาอะไร ไม่รับรู้ ส่งมาเป็นกินหมด หมอบอกว่าโรคนี้อันตรายอย่าให้เครียด วันที่สามีจะจากลูกและทุกคนในครอบครัว ลูกก็พาสามีไปล้างไตตามปกติ ช่วงนั้นเขาไอและเสมหะไม่ออก หมอดูดเสมหะออกให้สามีพูดทั้งวันว่าอยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน ลูกรุ่งขึ้นขณะที่ลูกยืนนวดสามีอยู่โอ้โหหาเทพธิดาอย่างนี้ยากนะ สักพักหนึ่งสามีก็ลูกก็เลยออกมาแล้วก็ตาค้าง ลูกก็ถามว่าเป็นอะไร แล้วก็ ตบๆที่แก้มสามี สามีนิ่งตาค้างหมอก็ช่วยกันปั๊มหัวใจก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น หมอบอกขึ้นว่าหัวใจจะแตกจึงพาสามีกลับบ้านทั้งสายสายโยงใยต่างๆ จนถึงเวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีสามีก็จากไปด้วยอาการ สงบ คำถาม สามีลูกสร้างบุพกรรมอะไรมาถึงได้ป่วยเป็นโรคหลายโรค แต่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองป่วยเป็นโรคอะไร ไม่รู้สึกทุกข์ร้อนกับความเจ็บป่วยของตน โดยมีลูกเป็นตัวแทนรับรู้เรื่องจากคุณหมอผู้รักษามาโดยตลอด และเป็นเพราะบุพกรรมใดทำให้สามีจากไปอย่างสงบ สามีลูกตายแล้วไปอยู่ที่ไหน มีความเป็นอยู่อย่างไร ลำบากหรือไม่ เขามีคนรับใช้ คอยช่วยทำอะไรให้หรือไม่ เขามีอะไรฝากถึงลูกและทุกคนในครอบครัวหรือไม่ ต้องการให้ลูกช่วยอะไรเขาไหมคะ บุญทุกๆบุญที่ลูกและสามีได้สร้างร่วมกัน ตอนมีชีวิต ตลอดจนบุญที่ลูกและครอบครัวได้บำเพ็ญกุศลส่งไปให้ อีกทั้งบุญที่หลานชายได้บวชสามเณรให้น่ะ มาช่วยสามีอย่างไรบ้าง เป็นเพราะบุพกรรมใด ที่ทำให้ลูก รักและเป็นห่วงสามีมาก แม้สามีจะไม่มีลมหายใจ ลูกก็ยังรักและก็คิดถึงทุกลมหายใจ ตอนที่สามีป่วย ลูกเห็นแล้วก็สงสาร เห็นเขาเจ็บแล้วก็อยากจะเจ็บแทน ดูแลรักษาด้วยความรักและสงสาร แม้ตอนตายลูกก็ยังแต่งหน้าให้ศพเอง ก่อนที่จะลงหีบศพ ลูกยังกอดและหอมเขาด้วยความรัก ศพสามีไม่มีกลิ่นเลย ชาตินี้ลูกและสามีชอบทำบุญมาก บุญทุกบุญที่ลูกทำร่วมกันจะส่งผลให้เกิดมาเป็นสามีภรรยากันในชาติต่อไปอีกหรือไม่คะ บุญจะส่งผลอย่างไร ลูกทำหน้าที่ของภรรยาด้วยความรักและความทุ่มเท ดูแลสามีอย่างดีที่สุด ลูกจะได้อานิสงส์อย่างไรในชาตินี้และชาติหน้าคะ มีหลายท่านที่พบเห็นลูกจะทักว่า โอ้ทำไมใบหน้าตึง ดูอ่อนเยาว์กว่าอายุจริง รูปร่างก็ยังดูแข็งแรงกระฉับกระเฉงสมส่วน ไปทำอะไรมา และลูกจะเป็นคนร่างกายแข็งแรงไม่เคยเจ็บป่วย ทำงานด้วยความสุขไม่เหน็ดเหนื่อยในการยืนแจกของ หรือตักข้าวแกงแจกได้ถึง สี่ห้า ชั่วโมง ลูกเป็นอย่างนี้เพราะอานิสงส์อะไรคะเอออันนี้น่าศึกษาเห็นไหมจ๊ะ เมื่อตอนลูกเป็นเด็กๆจะมีอัธยาศัยเหมือนเด็กผู้ชาย เช่นการแต่งกายเหมือนเด็กผู้ชาย นิสัยใจนักเลง เป็นคนรักเพื่อน เพื่อนจะเยอะ และก็มีจิตผูกพันกับพระสงฆ์คือชอบทำบุญชอบช่วยเหลือ เป็นเพราะบุพกรรมอะไร ลูกถึงมีอัธยาศัยอย่างนี้ และลูกเคยเกิดเป็นผู้ชายหรือเปล่าคะ เคยบวชเป็นพระหรือเปล่าคะอืม ลูกเป็นที่รู้จักและเป็นที่คุ้นเคยของคณะสงฆ์ทุกนิกาย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเถรวาทฝ่ายมหายานหรือพระธรรมยุตพระมหานิกาย และเมื่อทุกฝ่ายมางานศพของสามีลูก ก็พูดคุยร่วมกัน ประกอบพิธีกรรมโดยไม่แบ่งนิกายอ้าอย่างนี้ถูกหลักวิชา ลูกเคยสร้างบุญมาในวงการคณะสงฆ์อย่างไรคะ หรือมีหน้าที่อะไรพิเศษ กับคณะสงฆ์หรือเปล่าคะ ลูกมีความคุ้นเคยกับบุคคลทุกฝ่ายทุกระดับ ตั้งแต่ระดับล่างระดับกลางระดับสูง จนถึงระดับสูงสุด ลูกสร้างบุพกรรมสิ่งใดมาคะ ลูกและครอบครัวเคยสร้างบารมีครูใหญ่และหมู่คณะอย่างไร มีหน้าที่อะไรพิเศษในกองทัพธรรมหรือไม่ และลูกเคยสร้างบารมีกับพระเถระผู้ใหญ่ ที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับลูกอย่างไรคะ หลวงพ่อทัตตชีโวล่ะค่ะ พระเถระผู้ใหญ่ท่านนี้ เคยสร้างบารมีเกี่ยวข้องของครูไม่ใหญ่อย่างไร อันนี้ไปไปตอบตามลำพังมั้ง ท่านเคยทำหน้าที่อะไรในกองทัพคะ ท่านสร้างเหตุอย่างไรจึงเป็นผู้มีปัญญามาก และฉลาดในการอบรมพร่ำสอนลูกศิษย์ ท่านจะฟังหรือ อาจจะไปคิดแทนท่านสิ <laughs> ตัวลูกในฐานะเป็นคนไทยคนหนึ่งเมื่อยามที่สังคมหรือประเทศชาติวุ่นวายเดือดร้อน ลูกก็จะรู้สึกเดือดร้อนตามไปด้วย พร้อมกับหาวิธีการที่จะทำอะไรสักอย่างที่จะช่วยแก้ปัญหา ยากๆหรือแบ่งเบาภาระชาติบ้านเมือง และมักจะเป็นปัญหายากๆลูกรู้สึก เหนื่อยมาก เช่นปัญหาชายแดนภาคใต้จะรู้สึกเป็นห่วงเป็นใย จึงได้ชวนหมู่ญาติไปช่วยกันทำสิ่งของต่างๆเป็นเพราะบุพกรรมใด ที่ไปช่วยเหลือ จึงทำให้เป็นเช่นนี้ ครูไม่ใหญ่มีข้อแนะนำหรือทางสว่างในการแก้ปัญหาเหล่านี้แก่ลูกไหมคะ หลับตาฝันเป็นตูเป็นตะ ตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า สามีของลูก ป่วยหลายโรคเพราะ กรรมในอดีตและปัจจุบันมารวมส่งผล โดยในอดีตชาติชาติหนึ่งได้เป็นเศรษฐีมีทรัพย์มาก มีข้าทาสบริวารมาก ชอบสั่งฆ่าสัตว์เลี้ยงแขกเรือ ฆ่าสัตว์เป็นเกมกีฬาบ้าง และมักจะใช้แรงงานสัตว์และแรงงานทาสมากเกินไป แม้ว่าสัตว์และทาสนั้นจะมีอายุมากแล้วก็ตาม อีกทั้งปล่อยเงินกู้ดอกโหด รวมกับกรรมปัจจุบันที่สูบบุหรี่ตีไก่ จึงทำให้เป็นหลายโรคเช่น โรคหัวใจโป่งพอง โรคไตนี่เกี่ยวกับเรื่องเงินกู้นะ ความดันเป็นต้นจ้ะ ที่เสียชีวิตอย่างสงบเพราะบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา ได้แจกจ่ายทานและสงเคราะห์โลกในปัจจุบันเนี่ย มาส่งผลจ้ะ เนี่ยเพราะฉะนั้นไม่จะได้บุญนี่ต้องทำเอาไว้ นะจ๊ะ ทั้งสงเคราะห์โลกแล้วก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเนี่ยสามีตายแล้ว แบบหลับแล้วตื่นขึ้นกลางวิมานทอง ของสวรรค์ชั้นจตุมมหาราชิกา โดยเป็นเทพบุตรยักษ์ชั้นสูง มี บริวารยักษ์รับใช้ทั้งหญิงและชาย มีความสุขสบาย เป็นยักษ์หล่อที่ไม่มีเขี้ยว ยกเว้นเวลาโกรธ ตอนนี้ก็มีความสุขอยู่ในวิมาน มีอาหารทิพย์สมบัติทิพย์มากมาย ด้วยบุญทุกบุญที่ทำไว้ตอนเป็นมนุษย์ และบุญที่อุทิศให้ รวมกันนิสัยจะเป็นคนดุ เจือด้วยความมักโกรธได้ฝากมาบอกว่า ตอนนี้สุขสบายดี คิดถึงทุกคน และอยากให้ทุกคนทำบุญไปให้อีก เพราะอยากไปอยู่ในสวรรค์ชั้นที่สูงกว่านี้อีก บุญทุกบุญที่สามีและลูกได้สร้างร่วมกันตอนมีชีวิต และบุญทุกบุญที่ลูกและครอบครัวรวมทั้งบุญทั้งหลานชายบวชเป็นสามเณรอุทิศให้ ก็ไปถึงเทพบุตรใหม่จ้ะ ก็ยิ่งทำให้มีทิพยสมบัติและรัศมีกายเพิ่มขึ้น แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เทพบุตรใหม่เลื่อนชั้นขึ้นไปได้จ้ะ เทพบุตรใหม่ในใจลึกๆไม่อยากจะเป็นยักษ์ แม้จะเป็นยักษ์หล่อก็ตาม อยากจะพ้นจากสภาพนี้ไป เรามองเห็นตัวเองยังไม่ผิวพรรณสีแทน ไม่ผ่องใสเท่าที่ควร เมื่อเทียบกับชาวสวรรค์เทพบุตรทั้งหลาย รวมทั้งบริวารแวดล้อมก็ไม่งดงามแต่ที่ควรจะเป็นจ้ะ ลูกรักและเป็นห่วงสามีมาก แล้วเราก็คิดถึงคิดถึงทุกลมหายใจ แม้เจ็บก็อยากจะเจ็บแทน เพราะในอดีตเป็นสามีภรรยากันมาหลายชาติ ได้สร้างบุญร่วมกัน มีศรัทธาศีลทิฏฐิใกล้เคียงกัน ร่วมกันในปัจจุบันชาตินี้ก็ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดี และสร้างบุญร่วมกันจึงรักและผูกพันกันมากจ้ะ ชาตินี้ลูกและสามีได้ทำบุญร่วมกันมาก ชอบทำบุญมาก บุญที่บุญทุกบุญที่ทำร่วมกันก็มีสิทธิ์สูงที่บุญดังกล่าว จะดึงดูดให้มาเป็นภรรยาสามีกันอีกในภพชาติต่อๆไปจ้ะ โดยบุญที่ทำร่วมกันจะส่งผลให้ได้ไปเกิดในตระกูลเศรษฐี มีทรัพย์มาก แต่สามียังมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องการทรมานสัตว์อยู่นะในชาติอดีตนะ ดังนั้นภพต่อไปถึงแม้จะมีทรัพย์มาก แต่บางช่วงของชีวิต กรรมนี้จะทำให้ไม่ค่อยจะแข็งแรง ซึ่งจะแตกต่างจากตัวลูกที่จะมีทรัพย์และแข็งแรงจ้ะ เพราะลูกไม่มีกรรมทรมานสัตว์ แต่ว่าสามีมี ลูกได้ทำหน้าที่ภรรยาด้วยความรักและความทุ่มเท ดูแลสามีอย่างดีที่สุด ลูกก็จะได้อานิสงส์คือเวลาลูกเจ็บป่วย ก็จะมีผู้มาดูแลรักษาเป็นอย่างดี เหมือนดังที่ลูกดูแลปรนนิบัติสามีอย่างดีจ้ะ แล้วก็จะมีสายใยรักและผูกพัน ให้ได้กลับมาเป็นสามีภรรยากันอีกในอนาคตจ้ะ ถ้าเกิดมาเจอกันก็ หนีกันไม่พ้น ถ้าไม่เจอกันก็อีกเรื่องหนึ่งลูกมีสุขภาพแข็งแรงไม่ค่อยเจ็บป่วย และก็งามลดวัยเพราะ บุญที่ลูกได้ถวายภัตตาหารแด่สงฆ์ และสงเคราะห์โลก เช่นคนยากจนและคนที่ด้อยกว่ามาส่งผลจ้ะตอนเด็กลูกจะมีนิสัยคล้ายผู้ชายคือซน แก่นแก้ว กล้าหาญ ใจนักเลง ไม่กลัวใคร รักเพื่อน เพราะ ในอดีตใกล้ๆก็เป็นผู้หญิงนะชาติใกล้ๆเนี่ยแล้วก็ชอบอุปถากดูแลพระสงฆ์ กับอดีตไกลๆหลายๆชาติไกลมากก็เคยเป็นผู้ชายนะ ไกลมากนานมาก หลายกัป ได้บวชพระมานะแต่นานมากแล้วโอ้นุ่นนะตอนเป็นผู้ชายก็มีกรรมกามีเจ้าชู้นะจึงทำให้มาเป็นผู้หญิง อีกทั้งภาวะแวดล้อมตอนเด็กๆในปัจจุบันในชาตินี้ มันเป็นอย่างนั้นนะ จึงทำให้ซุกซนแก่นแก้วไปตามเรื่องตามราวกันไป รักและผูกพันกับพระสงฆ์ ชอบทำบุญอุปถัมภ์พระสงฆ์เพราะ มีสายบุญในพระพุทธศาสนามาจ้ะ คือทำบุญเชื่อมกับพระศาสนามา ลูกเป็นที่รู้จักคุ้นเคยกับพระสงฆ์ทุกนิกาย ไม่ว่าจะเป็นเถรวาทหรือมหายานเพราะลูกยังมีนิสัยอย่างนี้ติดข้ามชาติมาคือ ใจกว้าง ใจดี ชอบช่วยเหลือบริจาคโดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ ได้ทำไปทั่วๆ อธิษฐานได้ได้ทำบุญอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาเหมือนนางวิสาขามหาอุบาสิกา เคยอธิษฐานอย่างนั้น จึงทำให้ชาตินี้ก็ได้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาทุกนิกายจ้ะ ลูกมีความคุ้นเคยกับบุคคลทุกระดับไม่ว่าระดับล่างระดับกลาง ระดับสูงและระดับสูงสุดเพราะ ลูกน่ะเป็นคนไม่ถือตัวมีความอ่อนน้อมถ่อมตน เข้ากับทุกคนได้ กับมีอัธยาศัยเป็นผู้ให้ ชอบบริจาค จึงทำให้เป็นที่รักของทุกๆคนจ้ะ เห็นไหมจ้านิสัยของผู้ให้เนี่ยมันดีอย่างนี้ ลูกและครอบครัวเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมานะแบบกองเสบียงอยู่บ้าง ก็ไม่ถึงขนาดแน่นนักเพราะลูกและครอบครัวชอบทำบุญไปทั่วๆทุกคนทุกแห่งเลยจ้ะ เจอที่ไหนก็ทำไปเรื่อยๆ เจอหมู่คณะก็ทำบ้าง แล้วก็ไปทำตรงนู้นตรงนี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมีมีอยู่บ้าง ลูกก็เคยมาฟังธรรมกับพระเถระผู้ใหญ่ เช่นเดียวกับสาธุชนทั้งหลาย ซึ่งบางชาติก็เจอกันกับท่าน บางชาติก็ไม่เจอกันจ้ะเพราะสายบุญ ยังบางอยู่ทำร่วมกันบ้าง แล้วก็ทำที่นู่นทำไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละพระเถระผู้ใหญ่ท่านชอบเทศชอบสอน มีนิสัยเป็นครูอย่างนี้มาหลายชาติแล้ว จึงทำให้มีปัญญามาก และฉลาดในการอบรมพร่ำสอนศิษย์จ้ะ ที่ลูกมีอัธยาศัยห่วงใยประเทศชาติและสังคมเพราะเป็นคนนิสัยใจดีใจกว้าง ชอบช่วยเหลือคนไม่นิ่งดูดายรักประเทศชาติและสังคมจึงได้อุทิศตนเสี่ยงภัยไปช่วยเหลือพี่น้องผองไทยจ้ะ ในสถานการณ์เช่นนี้ก็ให้ลูกนึกถึงบุญที่ทำผ่านมาทุกบุญ แล้วก็แผ่เมตตาให้ทุกๆคนมีความรักและสามัคคีกันตอนนี้ก็ คงทำได้แค่นี้ไปก่อนละจ้ะ ชาตินี้ มาเจอกันแล้ว ให้ ตั้งใจ สร้างบารมีให้เต็มที่ ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิต ตามติดไปดุสิตบุรี วงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า